สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆ PEPTalks นะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งเจอกันวันหนึ่ง ก่อนมานั่งคุยก็มานั่งนึกอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้จะคุยอะไรกับเพื่อนๆดีก็มีเรื่องหนึ่งที่ก็ถือว่าอยู่ในกระแสออนไลน์นะครับ ก็อยากจะเอามาพูดเหมือนกันอย่างน้อยก็เป็นข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งนะครับ ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร เป็นอะไรอย่างที่มีการกล่าวให้ร้ายจาบจ้วงในหน้าในโซเชียลออนไลน์หรือไม่นะครับ ประเด็นที่ว่านี่ก็คือเรื่องที่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ แล้วก็ในในสื่อต่างประเทศ อย่างหนังสือพิมพ์ The Daily Mail หนังสือพิมพ์ The Sun ที่เป็นที่ขึ้นชื่อนะครับ ในเรื่องของการลงข่าวสารที่เป็นเท็จเป็นเฟคนิวอะไรเนี่ย เพราะว่ากลุ่มขบวนการจาบจ้วงล้มสถาบันเนี่ย ก็มีการเคลื่อนไหวตลอดช่วงตั้งแต่ผมว่าเดือนเมษาทั้งเดือนนะ มีข่าวลักษณะนี้ออกมาต่อเนื่อง ซึ่งผมตั้งข้อสังเกตเองว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่มีการประสานงานกันนะครับ ในกลุ่มคนไทยเนี่ยที่มีแนวความคิดเคลื่อนไหวล้มล้างสถาบัน อย่างที่เรารับทราบกันรับรู้กันนะครับ ก็มีอย่างคุณสุนัยจุลพงศธรนะครับ อดีตนักการเมืองปัจจุบันนี้ก็โดนหนึ่งหนึ่งสองลี้ภัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะครับ ที่เป็นอัมพฤกษ์อยู่ คนนี้ก็ลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศส แล้วก็มีอาการเป็นอัมพฤกษ์อยู่นะครับ ก็ยังโพสต์ข้อความแต่ผมตั้งข้อสังเกตว่าคงให้คนอื่นโพสต์ละ เพราะตัวเองเนี่ยไม่น่าจะมีพละกำลังหรือมีร่างกายคงไม่แข็งแรงนะครับ เคยพยายามที่จะมาไลฟ์สดในออนไลน์ใน Facebook เนี่ยแหละครับ แต่ก็ต้องยกเลิกไปเพราะว่าภาพการพูดคุยอะไรเนี่ยดูแล้วมันคงมันคงดูแล้วมันทุเรศนะครับ ภาษาชาวบ้านก็คงพูดอย่างนั้น เพราะก่อนหน้านั้นสมศักดิ์นี่ก็เป็นคนที่จะมาไลฟ์ Facebook กล่าวโจมตีให้ร้ายจาบจ้วงตลอด แล้วอีกท่านหนึ่งครับ อันนี้พลาดไม่ได้เลยก็คือเป็นขาประจำจอมเต้าข่าวเมคข่าวสารพัดนะครับ โจมตีสถาบันให้ร้ายมาตลอด แอนดรูว์แม็กเกเกอร์ครับ คนนี้ก็เคยเป็นนักข่าวสำนักข่าวต่างประเทศในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ช่วงหลังนี่ก็พฤติกรรมก็ออกในแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนมาก ก็ต้องหลบหนีออกนอกประเทศก็แต่ว่าก็ยังใช้ช่องทางที่อยู่ในต่างประเทศนี่นะครับ ประสานเสียง ให้ร้ายให้ข่าวเท็จนะครับกับสำนักข่าวต่างประเทศ หลังจากสำนักข่าวต่างประเทศไปลงไอ้พวกนี้มันก็จะวนๆกันแล้วก็หยิบเอาข่าวที่ลงที่ตัวเองไปปั้นไว้เนี่ย มาพูดอีก ก็อย่างกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วง ต้นเดือน ที่ผ่านมามันก็มีกรณีของ ของจอมนะครับ จอมเพชรประดับซึ่งเคยเป็นนักข่าวมติชน อยู่ ไอทีวีอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าช่วงหลังพอไปทำข่าวการเมือง ไปใกล้ชิด กับกลุ่ม ของทางพรรคการเมืองฝ่ายค้านแล้วก็กลุ่มเคลื่อนไหวล้มสถาบันอะไรเนี่ย ตอนหลังจอมนี่ก็เปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนทิศทางไปแต่ว่า ก็ยังโพสต์ข้อความ ในสื่อออนไลน์ใน Facebook ใน YouTube ตลอดนะครับ เนื้อหาก็ ไม่ต่างจาก กองเชียร์ที่มีก่อนหน้านี้สุนัยจุลพงศธร ซึ่งพวกนี้เนี่ย การโพสต์ข้อความหรือการกล่าวโจมตีให้ร้ายผมนั่งฟังเนี่ยนะครับเห็นเลยว่ามันเป็น ข้อมูลที่เป็นเท็จแต่ในเมื่อ สังคมส่วนหนึ่งไม่รู้ข้อเท็จจริงเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครออกมาชี้แจงเนี่ยนะครับก็ไปคิดเป็นตุเป็นตาว่าสิ่งที่มีการพูดกันเนี่ย มันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับประเด็นหนึ่งที่ผมเคย ไลฟ์ใน Facebook นะครับ ก็คือเรื่อง ที่มีการ รายงานกันใน The Daily Mail ครับแล้วก็ The Sun เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคม ว่าในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยไม่ได้ทรงประทับอยู่ที่เมืองไทย ลี้ภัยไม่ใช่โทษครับหลบหนีไปหรือว่าในช่วงโควิดนะครับไป อยู่ที่ เยอรมันอะไรเงี้ยนะครับผมดูข่าวนี้แล้วผมก็ต้องบอกว่าเอ๊ะ แปลกใจมากเพราะว่า หลังจากที่ข่าวนี้ออกมาเนี่ยนะครับ Daily Mail เล่น The Sun เล่นแล้วก็วนมาถึงในกลุ่มที่มัน จาบจ้วงสถาบันเนี่ยก็เอาข้อความที่มันไปปล่อยข่าวเนี่ยนะครับให้กับสื่อต่างประเทศเนี่ยเอามาพูดต่อมาขยายต่อเพื่อให้ดูว่ามันมีความน่าเชื่อถือ แต่หนังสือพิมพ์ The Daily Mail กับ The Sun เนี่ยนะครับ เป็นสองฉบับที่ผมคิดว่าคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยรับรู้ได้เลยครับว่าเนื้อหา ของ การนำเสนอของสองฉบับเนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องที่หวือหวา sensational แล้วก็ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงนะครับ ประเด็นที่เอาเรื่องนี้มาพูดแล้วต้องการบอกว่าเนี่ยให้เห็นว่าสิ่งที่เขารายงานเนี่ยเป็นเท็จนะครับก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม วันนั้นนี่ผมก็ไป ไปกราบสักการะในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ปกติเดือนหนึ่งเนี่ยผมก็จะไปครั้งหนึ่งนะครับที่นั่น แล้วก็หลังจาก จะมีที่หน้าพระบรมพระบรมมหาราชวังเนี่ยจะมีพระบรมสารี สาธิสลักษณ์เนี่ยนะครับในรูปภาพในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับ อยู่ที่หน้า ด้าน ฝั่งสนามหลวงนะครับก็ทุกค่ำก็จะมี ประชาชนคนไทยนะครับที่ยังคิดระลึกถึงท่านเนี่ยก็ไปสักการะท่าน หลังจากสักการะท่านเสร็จผมก็จะเดินเล่นบางทีก็ขับรถเล่นรอบ พระบรมราชวังนะครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ยมันดันสะดุดสะดุดตาก็คือขับไปด้านหน้ากระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับผมก็เห็นธงมหาราชใหญ่ นะครับวันนั้นก็ ไม่ไม่ทราบเพราะอะไรวันนั้นบังเอิญเห็นแล้วก็โดดเด่นเป็นสง่านะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมเนี่ย ผมถ่ายรูปไว้ แล้วผมก็เอาขึ้น Facebook นะครับ แล้วใน Facebook ผมถ้าใครไปดูย้อนหลังนะครับกลับไปดูวันนั้นก็จะเห็นนะครับว่าผมเอาขึ้นวันนั้นเนี่ยแล้วก็มีเขียนข้อความบอกว่าธงมหาราชนะครับ โบกสะบัด งามสง่าเหนือพระบรมมหาราชวัง แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับก็คือให้เห็นว่าเออเป็น เรา ก็เห็นธงลักษณะนี้ทางด้านฝั่งกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็โพสต์ข้อความบอกเพื่อนๆ ซึ่งธงมหาราชเนี่ยนะครับก็คือพระราชอิสริยยศแห่งพระมหากษัตริย์ แล้วก็ ถ้าอยู่ที่ไหนนะครับโบกสะบัด ตรงไหนเนี่ยตรงนั้นก็คือเป็นสถานที่ที่ท่าน ต้องประทับต้องประทับแรมนะครับแล้วก็ทรงงานที่นั่นนะครับก็ไปค้นเอกสารเนี่ยก็จะพบว่าธงมหาราชเนี่ยขึ้น ยอดเสาเหนือพระบรมราชวังเนี่ยนะครับบริเวณนั้นก็เป็นที่ประทับแรมณพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานนะครับ ซึ่งอันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าไปค้นไปอ่านใน โซเชียลหาข้อมูลเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลพวกนี้อยู่นะครับแล้วลักษณะของธงมหาราชเนี่ยก็จะเป็นผืนธงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นสีเหลือง มีรูปครุฑผ้าสีแดงนะครับอยู่ตรงกลาง แล้วก็เป็นธงที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บัญญัติแบบอย่างขึ้นใหม่ ตามพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งสองเก้านะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม และใช้มาจนถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ที่เก้านะครับแล้วก็ที่สิบที่เรียกกันว่าธงมหาราชใหญ่ ใช้แสดงพระราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์ นอกจากธงมหาราชใหญ่เนี่ยนะครับก็ยังมีธงราชินีนะครับ มีธงบรมราชวงศ์ธงสำหรับองค์สมเด็จพระบรมราชชนนีแล้วก็ยังมีธงเยาวราชฝ่ายหน้าก็หมายถึงธงสำหรับองค์สมเด็จพระยุพราช เกี่ยวกับธงลักษณะนี้นะครับไปดูในโซเชียลมีเดียเนี่ยครับ ไปค้นใน Google เนี่ยก็จะมีข้อมูลให้เห็นเยอะนะครับ แล้วก็ธงมหาราชใหญ่เนี่ยก็อย่างที่บอกก็จะมีลักษณะที่โดดเด่นก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็พื้นธงสีเหลืองนะครับ ธงมหาราชเนี่ยนะครับเคยถูกชักขึ้นนะครับ ที่ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันศุกร์ที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยท่านก็ย้ายมาประทับแรมภายในพระบรมราชวัง เราก็จะเห็นธงมหาราชใหญ่นี่นะขึ้นนะครับจากจาก ภายนอกเนี่ยถ้าขับรถผ่านเนี่ยใครมีเวลาขับไปก็จะพบเจอนะครับ ผมเอาประเด็นนี้มาพูดเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าไอ้กระบวนการจาบจ้วงเนี่ยนะครับมันโกหกตอแหลเฟคนิวยังไงเพราะว่า วันที่สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยวันใดวันหนึ่งผมผมจำไม่ได้แน่ชัด มันก็มีข่าวใน The Daily Mail นะครับขึ้น แล้วต้นเดือนเมษาครับ The Sun ก็เอาเรื่องนี้มาขยายผล แล้วหลังจากนั้นนะครับไอ้แก๊งกองเชียร์ทั้งหลายที่เคลื่อนไหวจาบจ้วงอยู่นอกประเทศเนี่ยก็เอาประเด็นที่ Daily Daily Mail เขียน The Sun เขียนเนี่ยครับมาขยายความต่อ เนื้อหาที่เขียนก็ กล่าวเป็นเฟคนิวนะครับก็บอกว่าเนี่ยในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย ไม่ได้ประทับอยู่ที่ประเทศไทยแต่อยู่ที่เยอรมันแล้วเรื่องนี้ก็มีการแชร์มีการพูดกันจนเกิดความเข้าใจผิดกันอย่างมากมาย วันที่ยี่สิบเจ็ด เพื่อนๆลอง ที่เล่าให้ฟังนี่นะครับเพื่อนๆก็ลองคิดตามดูวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมไปถ่ายรูปนี้เอง ด้านหน้า พระบรมราชวังฝั่ง ฝั่งกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วผมก็เอารูปนี้ขึ้น แต่หลังจากนั้นมาสี่วันเนี่ยไอ้สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยนะครับมันก็เอาเรื่องนี้ไปรายงานแล้วก็แพร่หลายขยายไปจนคนเกิดความเข้าใจผิดแล้วในรายงานข่าวที่พวกนี้ลงเนี่ยนะครับ ไม่มีภาพอะไรเลย นอกจากเป็นภาพโรงแรมที่อ้างว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยประทับอยู่ที่โรงแรมแห่งนั้นซึ่ง มันเป็นเฟคนิวเป็นข่าวเท็จอันนี้ มันชัดเจนมากเพราะว่า ธงมหาราชใหญ่นี่นะครับ ชักขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนนี่นะครับก็เป็นการยืนยันว่าในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยท่านประทับและทรงงานอยู่ที่นั่น แต่ว่าตลอดช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมายังมีการตีปี๊บในเรื่องนี้นะครับสำนักข่าวต่างประเทศและพวกที่เคลื่อนไหวจาบจ้วงเนี่ยรวมถึงในใน YouTube ของจอมนะครับที่เอามาพูดเรื่องนี้แล้วก็ไปอ้างใครครับไปอ้างแอนดรูว์แม็กเกเกอร์ ซึ่งแอนดรูว์แม็กเกเกอร์เนี่ยนะครับ เคยเป็นนักข่าวจริงแต่ช่วงหลังเนี่ยจะเป็นที่มาของข่าวลือสารพัด ตั้งแต่ปล่อยข่าวในเรื่องของมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ปลด ผู้บัญชาการเหล่าทัพในช่วงก่อนหน้านี้นะครับรวมถึงการปล่อยข่าวลือปฏิวัติทั้งหลาย ก็มาจากฝีมือของแอนดรูว์แมคเกเกอร์แล้วก็ยังมีสมศักดิ์เจียมเนี่ยนะครับที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยพวกนี้ก็จะ ประสานเสียงกันแล้วล่าสุด วันสองวันที่ผ่านมาก็มีข่าวอีกว่าสมศักดิ์เนี่ยก็ไปโพสต์ข้อความอะไรในลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับในหน้าเฟซของตัวเอง แล้วก็บอกว่าเนี่ยหนังสือพิมพ์ฝรั่งหรือเป็นองค์กร ภาคประชาสังคมเนี่ยไปเคลื่อนไหวไปยิงแสงไฟใส่หน้าโรงแรมที่พวกนี้มโนว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบประทับอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้ซึ่งทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องเฟคนิวเป็นเรื่องเท็จนะครับผมเอาเรื่องนี้มาคุยเนี่ยเพราะว่าเพื่อต้องการให้เพื่อนๆส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ตก เป็นเครื่องมือหรือเข้าใจผิดในสิ่งที่มีการโพสต์ข้อความอะไรลักษณะอย่างนั้น แล้วก็ถ้ามีเวลานะครับเพื่อนๆอยู่ในกรุงเทพเนี่ยกลางคืนเนี่ย ก่อนสี่ทุ่มก่อนเคอร์ฟิวนะครับทุ่มสองทุ่มเนี่ยลองขับรถไปด้านหน้านะครับ ด้านฝั่งของกระทรวงกลาโหมเนี่ยผมว่าก็จะเห็นภาพเห็นธง มหาราชใหญ่เนี่ย โบกสะบัดเหนือพระบรมราชวังซึ่งอันนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับว่าตลอดช่วงเวลาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมีนาเนี่ยนะครับที่ผมเห็นธงวันนั้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับธงก็ยังโบกสะบัดอยู่ แล้วท่านก็ยังทรงประทับทรงงานทรงอะไรอยู่อยู่ภายในพระบรมราชวังนี่แหละครับสวนทางกับสิ่งที่มีการกล่าวให้ร้ายให้เท็จ ในหน้าสื่อโซเชียลในหน้า YouTube จากกลุ่มคนนะครับที่เคลื่อนไหวจาบจ้วงสถาบันมาตลอด วันนี้ก็หมดเวลานะครับก็ประเด็นนี้ก็คิดว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่อยากจะ ทำความเข้าใจในส่วนนี้ในส่วนที่ผมได้ สัมผัสเองมาโดยตรงนะครับอย่างที่เรียนตอนต้นก็คือเราถ่ายรูปภาพนี้มาเองและถ้าก็ไปดูใน Facebook ผมเนี่ยปลายเดือนมีนาก็จะเห็น ข้อความที่ผมโพสต์ในหน้าเฟซ ซึ่งมันสวนทางโดยสิ้นเชิงกับสิ่งที่สื่อต่างประเทศแล้วก็ ขบวนการที่จาบจ้วงสถาบันเนี่ยนะครับออกมาเคลื่อนไหวตลอดช่วงที่ผ่านมา วันนี้ก็คงมีเรื่อง คุยกันประมาณนี้นะครับสัปดาห์หน้าก็ เจอกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าก็จะก็น่าจะเป็นเรื่องของการเมืองแล้วเพราะใกล้ที่จะ เปิด สมัยประชุมนะครับส่วนพวกที่เพื่อนๆที่สนใจนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารก็เที่ยงครึ่งทุกวันครับ ช่องนิวสิบแปดครับคุยเคาะข่าวกับประจักษ์มวงศานะครับ แล้วก็ประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยก็จะไลฟ์ สดประมาณยี่สิบนาทีนะครับ กับน้องนุ่น พูดถึงข่าวที่จะคุยกันในช่วงค่ำนะครับในรายการ นิวสิบแปด แหล่งข่าวเล่ามาตอนทุ่มสามสิบก็เจอกันอีกรอบหนึ่ง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามข่าวสารสวัสดีครับ